ทั้งฟักทั้งจ่มไป คนบ่มี มันก็อัดไป มันเปิดไปเบิ่งหาแดกเบิ่ง
หมื่นกว่ามันบ่นะ
คนเบิ่ง ทั้งฟักเนี่ย
แหลกเข้าไป อันแหลกเข้าไป
ชอบกินก้นจ้ะ
ฝึกวิชาไว้ก็ได้แม่ พี่บุตรสอนเจ้าน่ะ
ฮะ
ยายมน
ค่ะ ก้น
ยายมน
ก้นไก่นะคะ ไม่ใช่ก้นคนนะ
เจ้าฝึกวิชาไว้แม่ พี่บุตรบอกเจ้าอะ
บ่เป็นวะ อยากอายไหม
ผัวเก่ามาบอก
อยากอายไหมเนาะ ให้ผัวเก่า ให้ผัวเก่ามาอุ้มวันนี้แม่ผู้ใดสิกล้าว่าเนาะ
ว่าเป็นหยัง เราก็หัวที่เราทุกคน
ยายมนอยากมีโมเมนต์นั้น
ตาอุ้มแน่ ตาอุ้มแน่ นี่ ไม่อุ้มจาก
ยายมน
มาอุ้มยายมันเพียง
ยายมน ยายเงาะ แยกข้าวหลาม ออฟฟิเชียลนะคะ ตอนนี้เมาค่ะ กินอิ่มแล้วมีแรงแล้ว เมา
เมื่อกี้หิว เมื่อกี้หิว
เมื่อกี้โมโหหิวค่ะ จะกินยายมนแล้ว
เลียนแบบรถมีหลาน
แต่ก่อนที่จะให้ยายมนมีหลาน ให้ยายมนหาผัวให้ได้ก่อน
เอาดูถูกยายมนแล้วค่ะตอนนี้ ยายมนไม่เอาค่ะ ไม่ชอบค่ะ อยู่คนเดียวสบายดี
บอกเร็ว
นะคะ ขอเวลากินก่อนนะคะ ได้แล้วคลิปหนึ่งอะ
มันนี่ยามได้เงินได้แบบไหนเนี่ย
ยังบ่ได้ครบชั่วโมง
ยังไม่ได้
ที่มาฝึกนี่นะ ที่มาฝึกกันนะ
แต่ไม่ย้ายเจ้า
เจ็ดนี่
เข้าน้ำเปิ้น
เดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่ ถ้าไปเลย
สอนทำคลิปค่ะ สอนทำยูทูบ แมน
ไปยัง
ไปเลย
มาเด้อคุณพี่
ไปยัง
มากินเตี๋ยว
มันสิมาหาเฮาอยู่
อันเห็นอันไอ้ที่เพิ่นเนาะ มันยังได้หลาย
ล้างไข่กับ
ไอ้ที่ยังบ่ได้ ไอ้ที่ยังบ่ได้
เนี่ย
อันนี้เจสซิลนะจ๊ะ
มันได้ในเฟซ ในคลิปเดียว
เออ เลี้ยว
เนี่ยเข้าดิ
กินซะแม่ข้าวอ่ะ
มาเลย
ว่าเป็นโรค
มาเล่นนี่นะคุณพี่ มา
เอ้า เนี่ยชื่อนี่มา
มีหยังมากิน มีอะไรมากิน
นึกว่ามีของมาฝาก
มาแดงจ้ะ
ถุงมือยางไม่เอานะคะ
มาแดงจ้ะ
เอาถุงยางอนามัย
มาแดง
ดูหน้าคนจะเอาถุงยางใหญ่ รุ่นเจ้ายังต้องใช้อยู่ติ
รุ่นนี้ใช้
ก๊อบแก๊บเลยบ่ แม่เนี่ย
ถุงหูหิ้วสะดอกสู
โอ้ ถุงมือยางไม่เอาอะนะ
รุ่นนี้ต้องถุงก๊อบแก๊บเนี่ย
ไหนรุ่นไหนนะยายมน 6 คูณ 14 เหรอ หรือว่า 6 คูณ 11 เป็นตาย่านโพด ถุงมือยางไม่เอาไหม
กิน กินบ่เพชรบุรี
โบย
เอ้า เพชรบุรีดังเนาะ ก็ต้องเอา
ไปแล้วจ้า เจ๊เงาะแยกข้าวหลามออฟฟิเชียล อยู่กับแยกข้าวหลามออฟฟิเชียล แหลกเข้าไป ไห ไหน
กูไม่เห็นเอานั่นมาให้
อะไร ไม่มี
อ๋อ ไก่
วันนี้กินหมู บ้าเหรอ กินหมูหน่อย ไอ้นี่ไหม บะหยาบคายสุดๆ เลย เอา บายบายก่อน ยายมน สวัสดีค่ะก่อน ยายมน บายบายก่อน บายบายค่ะ